ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Stardew Valley นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำให้เฟอร์นิเจอร์บางชิ้นนะครับ เก็บของได้เนาะ ก็ อืม ก่อนอื่นนะครับ ต้นส่วนใหญ่เนาะชอบเก็บผมอะคนหนึ่งไม่รู้ว่าคนส่วนใหญ่หรือเปล่านะครับ ชอบเก็บของไว้ในบ้าน ผมเนี่ยชอบเก็บของไว้ในบ้าน เพราะว่ามัน ก็ไม่รู้ดิ มัน มันหยิบง่ายดี คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเค ก็เลยผมก็เลยคิดว่าเนี่ยถ้าเรามีเฟอร์นิเจอร์ ที่สามารถเก็บของได้นะครับ เราก็ไม่ต้องมาวางกล่องให้มันแบบ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะเวลาวางเอากล่องมาวางในห้องเนาะ ในบ้านอะไรอย่างนี้ ก็วิธีการทำนะครับ เราก็ต้องเตรียมกล่องธรรมดาเนาะแบบ คืออะลองใส่ของมาก็ได้ อืม แล้วเราก็เอาเฟอร์นิเจอร์นะครับ ที่เราต้องการตกแต่งบ้านเนี่ยมาวาง เช่นอะผมวางตู้หนังสืออย่างนี้นะครับ ทับลงไปอย่างนี้ อืม ตรงที่มีกล่องอยู่นะครับ มันก็จะเปิดออกมาได้แบบนี้ ของออกได้ใส่ได้ตามปกติเนาะ แต่ว่ามัน อืม มันจะวางสองอันอย่างนี้แล้วมันจะทำไม่ได้เนาะ ผมไม่รู้ว่ามีวิธีให้มันทำได้หรือเปล่านะครับ ก็เนี่ย ถ้าวางปุ๊บมันจะติดอย่างนี้ เพราะงั้นเราก็วางอันนึงต่อเฟอร์นิเจอร์สองช่องอย่างนี้ จะได้เฟอร์นิเจอร์เก็บของได้หนึ่งอัน แต่ว่าถ้าเป็นตู้นี้อย่างเงี้ยอาจจะวางได้สองที่นะครับ เช่น อ่า ก็ทำให้ดูเลยละกัน มีกล่องไหมเนี่ย อืม วางผิด อืม อย่างนี้เนาะ อะ ตู้นี้วาง อะ เงี้ย แต่ว่าอันนี้โผล่นิดนึงก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เปิดได้สองกล่อง อย่างนี้ อืม ก็สำหรับการทำให้ตู้เฟอร์นิเจอร์เก็บของได้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็แค่เอาเฟอร์นิเจอร์มาวางทับกล่องนี้เลย อืม มีอะไรอีกไหม อืม ไม่มีแล้วแหละ ก็เอาไปใช้กันได้นะครับ ก็ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยเนาะ ที่จะทำให้บ้านเราสวยขึ้น แต่ผมก็ไม่แก้แล้วตรงนั้นขี้เกียจย้ายของ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ สำหรับใครที่ต้องการข่าวสารหรือความรู้เกี่ยวกับ Stardew Valley นะครับ ก็กด Subscribe ไว้ได้ ผมก็จะเอามาแชร์ให้เรื่อยๆครับ สำหรับวันนี้ก็โอเค บ๊ายบาย